คำทำนายและพยากรณ์ ท่านใดฝันเห็นยกทรง หรือตนเองได้ใส่ยกทรง ทำนายได้ว่า ท่านจะพบเพศตรงข้าม โดยที่เพื่อนฝูงของท่านเป็นคนที่แนะนำเขาเข้ามา ระวังจะรู้จักกับเขาคนนี้ จะเสียเงิน เสียทอง หรือถูกหลอก เพราะเขาจะมาเหนือเมฆ ในตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ไม่จริงไม่จัง เพียงได้แต่ความใคร่เท่านั้น ระแวดระวังกับคนประเภทนี้ให้ดี มาแล้วก็จากไป ไม่มีอะไรจริงจัง ต้องการอะไรบางอย่าง ความสวยสดงดงามของท่าน เพียงแค่นั้นแหละ เลขเสี่ยงนำโชค สาม หก แปด สามหก สามแปด ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ